CookieLand Shop เติมเกม eFootball และเกมอื่นๆอีกเพียบถูกกว่าเติมเองปลอดภัยต้อง CookieLand Shop โน้หนึ่งเติมเกมไวจนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย เติมง่ายๆที่เพจร้านหรือลิงก์ไลน์อยู่ใต้คลิป เติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop ไปเติมกันเลย สวัสดีครับเป็นที่ eFootball Mobile ทุกคนทุกท่านครับพบกับผมจารย์ต้องอีกเช่นเคยนะครับ สำหรับคลิปนี้จะมาแนะนำ สิบ แผนที่เป็น formation สี่ สอง หนึ่ง สาม และก็ formation ห้า สอง สาม ไม่ต้องแต่งแผนประจำสัปดาห์นี้ครับ ในเวลาที่ผมอัดคลิป อยู่ตรงนี้ก็จะเป็นวันที่ ห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ มีคนขอเข้ามาครับ อยากได้สอง formation นี้นะครับที่เป็นทั้ง สี่ สอง หนึ่ง สาม แล้วก็ ห้า สอง สาม ในสัปดาห์นี้นะครับ ผมก็ได้รวบรวมทั้ง สิบ แผนนี้มาฝากพวกเราในสัปดาห์นี้ คลิปนี้ขอสักหนึ่งร้อยไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของช่องจารย์ต้องเป็นบายด้วยนะครับ หรืออยากส่งกำลังใจโดยตรงให้กับช่องเป็นบายบายจารย์ต้อง สามารถส่ง Super Thanks เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปได้นะครับ แล้วก็ตอนนี้ช่องเป็นบายบายจารย์ต้องมีเพจให้พวกเราได้ติดตามกันแล้วนะครับฝากติดตามเพจด้วยนะครับพี่น้องโอเคครับไปดู อ่าห้าสองสามก่อนเลยนะครับ ไปดูแผนแรกพี่น้องตัวนี้จะเป็น อ่าหลังห้าหน้าสามการรับหนึ่งฝั่งซ้ายสเตฟิลซึ่งมาใหม่สัปดาห์นี้ครับจะ อ่าเป็นแท็กติก long ball แล้วก็ quick counter รหัสแผนหนึ่ง สิบห้า สิบเจ็ดกูไปที่จัดสโมสรเบทีมซิติ้ง โอเคนะครับ ทีนี้ไปที่เป็นทีมครับ ตามหานะครับทวีปยุโรปนะครับ แล้วก็ให้พวกเราเลือกที่ลีกโปรตุเกสครับ ตามหาสโมสรที่ สิบเจ็ดรหัสแผนหนึ่ง สิบห้า สิบเจ็ดกดดันไปแบ็กกลับ ทีนี้ไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปก็จะเป็น formation ห้า สอง สาม นะครับ หลัง ห้า หน้า สาม จะเป็นการรับ หนึ่ง ฝั่งซ้ายก็จะเป็นตำแหน่งสเตฟิลครับ หน้า สาม ตัวนะครับ เทคนิคหลักก็จะเป็น long ball แล้วก็ quick counter รหัสแผนหนึ่ง สิบห้า สิบเจ็ด ครับ ไปดู ห้า สอง สาม ตัวนี้ครับ จะเป็นหน้าต่ำสองตัวนะครับ long ball จ้าๆรหัสแผนหนึ่ง สิบห้า สิบหกก็ไปที่ แต่สโมสรเบทีมซิติ้ง ไปที่เบทีมครับ โอเคครับ ตามหาทวีปยุโรปครับ แล้วก็เลือกที่ไอตัวนี้เลยลีกโปรตุเกส ข้างล่างสุดนะครับสโมสร ไอ ที่สิบหกนะครับรหัสแผนหนึ่ง สิบห้า สิบหกกดดันไปแบ็กกลับ ทีนี้ไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปก็จะเป็น ห้า สอง สาม นะครับสเตฟฟิลสองตัวว่า ฝั่งขวาเป็นหน้าต่ำฝั่งซ้ายเป็นปีกนะครับ แต่ตรงนี้ก็หน้าต่ำอีกตัวหนึ่งนะครับ long ball จ้าๆรหัสแผนหนึ่ง สิบห้า สิบหกครับ ไปดู ห้า สอง สาม ที่สองข้างจะเป็นหน้าต่ำทั้งสองข้างนะครับ โอเค ตัวนี้เอาไว้รหัสแผนหนึ่ง แปดสิบก็ไปที่ แต่สโมสรเบทีมซิติ้ง ไปที่เบทีมครับ ตามหาทีวียุโรปครับแล้วก็เลื่อนหาครับลีก เดอฝรั่งเศสครับทีนี้ตามหาสโมสรที่สิบลาแผนหนึ่งแปดสิบกดดันไป back กลับ ทีนี้ไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปก็จะเป็น ห้า สอง สาม ครับหลังห้า สเตฟิลสองตัวสองข้างเป็นหน้าต่ำแท็กติกหลักเป็นเอาวายจ๋าๆเลยลาแผนหนึ่งแปดสิบครับพี่น้องโอเคครับไปดูอีกแผนหนึ่งนะครับเหมือนกันกับทีมนี้เลยนะครับสองข้างเป็นหน้าต่ำแท็กติกหลักก็จะเป็น long ball แล้วก็เอาไว้ละแผนหนึ่งสิบสอง ห้าก็ไปที่ตสโมสร เบทีมซิติ้ง ไปที่เบทีมครับ โอเคครับเลือกที่ทีวียุโรปครับแล้วก็ตามหา ลีก สเปนครับแล้วก็เลือกที่สโมสรที่ห้าลาแผนหนึ่งสิบสอง ห้ากดดันไป back กลับทีนี้ไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปก็จะเป็น formation ห้า สอง สาม อีกตัวหนึ่งครับสองข้างเป็นหน้าต่ำแท็กติกหลักก็ long ball แล้วก็เอาไว้หลักแผนหนึ่งสิบสอง ห้าครับไปดูตัวนี้ครับ เซนเตอร์ฟิลสองตัวแบบนี้สองข้างเป็นปีกสูงนะครับแท็กติกหลักก็จะเป็น possession game แล้วก็ long ball counter หลักแผนสี่ สี่สิบก็ไปที่ตสโมสรเบทีมเซตติ้ง ไปที่เบทีมครับ โอเคนะครับเลือกที่เอเชียโอเชียเนียแล้วก็เลือกที่ลีกประเทศไทยครับ เลื่อนหาครับ สโมสรนี้เลยครับ True Bangkok United เอฟ ซี หลักแผนสี่ สี่สิบกดดันปลาย back กลับ ทีนี้ไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปก็จะเป็น ห้า สอง สาม ครับ หลังห้าหน้าสามนะครับแล้วก็สเตฟิลสองตัวเทคนิคหลักก็จะเป็น possession game แล้วก็จะเป็น long ball counter หลักแผนสี่ สี่สิบ สโมสร True Bangkok United เอฟ ซี ครับไปดูตัวนี้ครับกลางทางแล้วก็หน้าสาม แล้วก็จะเป็นกลางรับหนึ่งเซนเตอร์ฟิลหนึ่งนะครับเทคนิคหลักก็จะเป็น quick counter หลักแผนสาม สี่ สิบห้าก็ไปที่ ตสโมสรเบทีมซิติ้ง ไปที่เบทีมครับ ตามหา North and Central America แล้วก็เลือกที่เนชั่นแนลครับ เลื่อนหาครับทีมชาตินี้เลยจาเมกาแผนสาม สี่ สิบห้ากดดันปลาย back กลับ ทีนี้ไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปก็จะเป็น ห้า สอง สาม ครับหลังห้าหน้าสามฝั่งขวาเป็นการรับฝั่งซ้ายสเตฟิลด์ครับเทคนิคหลักก็จะเป็น Quick Counter และแผนสาม สี่ สิบห้าทีมชาติจาเมกาครับไปดูตรงนี้ครับ หลังห้ากลางรับหนึ่งสเตฟิลหนึ่งแล้วก็หน้าสามสองข้างเป็นหน้าต่ำซึ่งลักษณะการยืนจะแตกต่างจากตัวนี้โดยสิ้นเชิงนะครับโอเคแผนหลังห้าหน้าสามที่คนนิยมเล่นอีกแผนนะครับตัวนี้เช่นเกมลาแผนหนึ่งหกหกก็ไปที่ตสโมสรเบทีมซิติ้ง ไปที่เบทีมครับ ทีนี้ครับเลือกที่ทวีปยุโรปครับตามหาลีกเบลเยียม ทีนี้ครับแล้วก็เลือกที่สโมสรที่หกลาแผนหนึ่งหกหกกดดันปลาย back กลับทีนี้ไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปก็จะเป็น ห้า สอง สาม ครับหลังห้ากลางรับหนึ่งฝั่งขวาสเตฟิลสองข้างเป็นหน้าต่ำเสียบหนึ่งตัวครับเทคนิคหลักก็จะเป็น possession game ลาแผนหนึ่งหกหกครับไปดูตัวนี้ครับยืนแบบนี้เลยแต่สเตฟิลสองตัว quick counter ครับลาแผนสาม สอง สิบสี่ก็ไปที่ตสโมสรเบทีมซิติ้ง ไปที่เบทีมครับ ตามหาครับ North and Central America แล้วก็เลือกที่ยูเอลแชมเปี้ยนชิพ เลื่อนหาครับสโมสรทูซ่านะครับแผนสามสองสิบสี่กดดันไป back กลับ เขียนนะครับ ทีนี้ไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปก็จะเป็น ห้า สอง สาม หลัง ห้า หน้า สาม สองข้างเป็นเซนเตอร์ฟิลนะครับเทคนิคหลักก็จะเป็น Quick Counter และแผน สาม สอง สิบสี่ ครับไปดูหมวด สี่ สอง หนึ่ง สาม กันบ้างครับมีทีมไหนที่น่าสนใจกันบ้างไปดูกันนะครับไปดูตัวนี้เลย Quick Counter แล้วก็ long ball หลาดแผน หนึ่ง สิบเจ็ด สี่สิบหกไปที่ ทัศโมสรเบทีมซิติ้ง ไปที่เบทีมครับ ตามหาครับทวีปยุโรปแล้วก็ข้างล่างครับเนชั่นแนล แล้วก็ข้างล่างอีกครับทีมชาติตุรกีนะครับหลักแผน หนึ่ง สิบเจ็ด สี่สิบหกกดดันไป back กลับทีนี้ไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปก็จะเป็น สี่ สอง หนึ่ง สาม หลัง สี่ กลางรับฝั่งซ้ายฝั่งขวาเซนเตอร์ฟิลหน้า สาม ครับแทคติกหลักก็จะเป็น Quick Counter แล้วก็ long ball ลาแผน หนึ่ง สิบเจ็ด สี่สิบหก ทีมชาติตุรกีครับ ไปดู สี่ สอง หนึ่ง สาม ปิงหกกลางหกมาใหม่บัดบาทสัปดาห์นี้สัปดาห์นี้แผนแบบนี้มี สาม ทีมนะครับ ไปดูทีมแรกครับเอาวายแล้วก็ Quick Counter ลาแผน หนึ่ง เจ็ดสิบก็ไปที่ สโมสรเบทีมซิติ้ง ไปที่เบทีมครับ ตามหาทีวียุโรปครับแล้วก็ เลือกที่ลีกเอิงฝรั่งเศสครับเลือกที่สโมสรที่ สิบลาแผน หนึ่ง เจ็ดสิบกดดันไป back กลับทีนี้ไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปก็จะเป็น สี่ สอง หนึ่ง สาม นะครับแนะนำกลางรับหนึ่งตัวจบเลยนะครับนี่สวยๆดันขึ้นสูงนิดนึงนะครับปีกหกเข้ามากลางลุกยืนใกล้ๆกันกับ ซี เอฟ นะครับเทคนิคหลักก็จะเป็นเอาไวแล้วก็ Quick Counter ลาแผน หนึ่ง เจ็ดสิบครับไปดูตัวนี้ครับกลางรับหนึ่งฝั่งซ้ายเซนเตอร์ฟิลสองข้างฝั่งขวาปีกต่ำฝั่งซ้ายเป็นหน้าต่ำนะครับโอเคครับตัวนี้เป็น position game หลักแผน สอง หนึ่ง สองก็ไปที่ตัสโมสรเบทีมซิติ้ง ไปที่เบทีมครับ เลือกที่ทวีปสองอเมริกาแล้วก็ตามหาลีกโคลัมเบีย แล้วก็เลือกที่สโมสรที่สองหลักแผน สอง หนึ่ง สองก็ดันไป back กลับทีนี้ไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปก็จะเป็น สี่ สอง หนึ่ง สาม การรับหนึ่งฝั่งซ้ายเซนเตอร์ฟิลหน้าต่ำนะครับแล้วก็ปีกสูงสองข้างเทคนิคหลักก็จะเป็น position game หลักแผน สอง หนึ่ง สอง ครับมาดูอีกทีมนึงนะครับที่ปีกกับกลางยืนไม่ห่างกันนะครับ อ๋อจะเป็น สี่ สอง หนึ่ง สาม ถ้าใครใช้ Quick Counter ทีมนี้นะครับหลักแผน สอง สอง ยี่สิบคือไปที่ ทัศโมสรเบทีมซูดิงไปที่เบทีมครับ ตามหาครับทวีปเซาท์อเมริกาแล้วก็เลือกที่ลีกบราซิล ข้างล่างสุดครับสโมสร เอส ซี Internacional หลักแผน สอง สอง ยี่สิบกดดันไป back กลับทีนี้ไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปก็จะเป็น formation สี่ สอง หนึ่ง สาม โอเคนะครับตามนี้นะครับ Quick Counter จะจ๋าหลักแผน สอง สอง ยี่สิบ สโมสร เอส ซี Internacional ครับดูอีกตัวนึงครับตัวนี้ long ball counter หลักแผน หนึ่ง สิบสาม ห้าก็ไปที่ ตัสโมสรเบทีมซิติ้ง ไปที่เบทีมครับ เลือกที่ทวีปยุโรปครับตามหาลีกสเปนดิวิชั่นสองเลือกที่สโมสรเอบาครับแผนหนึ่งสิบสามห้ากดดันไปแบ็กกลับ ไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปจะเป็น สี่ สอง หนึ่ง สาม นะครับการรับหนึ่งเซนเตอร์ฟิลหนึ่งหน้าต่ำอีกตัวปีก สูงนะครับ long ball counter เซฟหนึ่งตัวนะครับหลักแผนหนึ่งสิบสามหาครับชาติไป ไปดู สี่ สอง หนึ่ง สาม ตัวนี้ครับฝั่งซ้ายกลางรับฝั่งขวาเซนเตอร์ฟิลหน้าต่ำฝั่งขวาครับเทคนิคหลักเป็น long ball counter และ long ball counter นะครับหลักแผนสาม หนึ่ง สิบเจ็ดกูไปที่ ตสโมสรเบทีซิติ้ง ไปที่เบทีมครับ โอเคครับเลือกที่ North East อเมริกานะครับแล้วก็เลือกที่อเมริกันลีก เลื่อนหาครับสโมสรวอชิงตัน ดี ซี บี อาร์ และแผนสาม หนึ่ง สิบเจ็ดกดดันไปแบ็กกลับทีนี้ไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปก็จะเป็น สี่ สอง หนึ่ง สาม ครับการรับฝั่งซ้ายฝั่งขวาเซนเตอร์ฟิลนะครับฝั่งขวาตรงนี้หน้าต่ำโอเคนะครับ long ball counter และแผนสาม หนึ่ง สิบเจ็ดสโมสรวอชิงตัน ดี ซี บี อาร์ ครับ มาดูอีกตัวหนึ่งนะครับ เอ่อตัวนี้หน้าต่ำจะอยู่ฝั่งซ้ายนะพี่น้องยืนแบบนี้เลยตรงกลางนะครับ quick counter แล้วก็ long ball ล่ะแผนหนึ่ง สิบ สิบสามก็ไปที่ ตัสโมสรเบทีมสติง ไปที่เบทีมครับ ตามหาทวีปยุโรปแล้วก็เลือกที่ลีกอิตาลีครับเลื่อนหาครับสโมสรนี้เลยนะครับพี่น้อง นี่ครับ จินัวนะครับแผนหนึ่ง สิบ สิบสามกดตันปลายแบ็กกลับทีนี้ไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปก็จะเป็น สี่ สอง หนึ่ง สาม การรับฝั่งซ้ายฝั่งขวาสเตฟิลสองข้างนะครับตรงนี้เป็นปีกนี้หน้าต่ำ quick counter ก็ long ball ลายแผนหนึ่ง สิบ สิบสามจัดไปไปดูอีกทีมหนึ่งครับที่ปีกกับกลางยืนไปหากันตรงนี้เอาว่าจะจ้าเลยละแผนสาม หนึ่ง ยี่สิบก็ไปที่ตสโมสรเบทีมซิติ้ง ไปที่เบทีมครับ ตามหา North and South America แล้วก็เลือกที่อเมริกันลีก อ๋อเลื่อนหาครับสโมสรที่ยี่สิบนะครับ ไอตัวนี้เลยพี่น้อง วาย บี นะครับลาดแผนตัวนี้สาม หนึ่ง ยี่สิบกดดันไฟแบ็กกลับทีนี้ไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปที่เป็น สี่ สอง หนึ่ง สาม นะครับสวยๆอีกทีพี่น้องเอาว่าจะจ้าลาดแผนสาม หนึ่ง ยี่สิบครับ ไปดู สี่ สอง หนึ่ง สาม หน้าต่ำหนึ่งตัวตรงกลางกลางรับฝั่งขวาฝั่งซ้ายสเตฟิลพิชันเกมนะครับลาดแผนสอง เจ็ด ห้าไปที่ ทัศโมสรเบทีมซิติ้ง ไปที่เบทีมครับ ตามหาทวีปเซาท์อเมริกาแล้วก็เลือกที่เช่นเดียวครับตามหาทีมชาติบราซิลและแผนสอง เจ็ด ห้ากดดันฝ่ายแบ็กกลับทีนี้ไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปที่เป็น สี่ สอง หนึ่ง สาม การรับฝั่งขวาฝั่งซ้ายสเตฟิลหน้าต่ำนะครับหน้าสามนะครับเทคนิคหลักก็จะเป็น position game นะแผนสอง เจ็ด ห้า ทีมชาติบราซิลครับไปดู สี่ สอง หนึ่ง สาม ที่ยืนแปลกประหลาดกว่าใครๆก็ ปีกจะยืนสวยๆกลางก็ยืนสวยๆพอดีนะครับ ตัวนี้จะเป็น quick counter และแผนหนึ่ง สิบเจ็ด ห้าสิบสี่ก็ไปที่ตสโมสรเบทีมซิติ้ง ไปที่เบทีมครับ ดูที่ทีวียุโรปครับตามหาในชแนลก็ล่างสุดสโมสรนี้เลยไซปรัสลาแผนหนึ่ง สิบเจ็ด ห้าสิบสี่กดดันไปแบกกลับทีนี้ไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปก็จะเป็น สี่ สอง หนึ่ง สาม ครับการรับสองตัวเห็นไหมครับยืนสวยๆปีกจมูกเข้ามานิดนึงนะครับกลางตัวนี้ยืนพอดีเลยนะครับพี่น้องโอเคนะครับแท็กติกหลักก็จะเป็น Quick Counter ลาแผนหนึ่ง สิบเจ็ด ห้าสิบสี่ทีมชาติไซปรัสครับโอเคนะครับก็ประมาณนี้สำหรับสิบแผน สี่ สอง หนึ่ง สาม แล้วก็ ห้า สอง สาม ไม่ต้องแต่งแผนประจำสัปดาห์นี้นะครับถ้าใครอยากได้แผนไหนเพิ่มเติมฟังก์ชันแบบไหนเพิ่มเติมนะครับก็สามารถคอมเมนต์ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยครับผมอ่านทุกคอมเมนต์แล้วก็ทำคลิปให้พวกเรารับชมครบทุกคนแน่นอนครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ถ้าคลิปนี้ถูกใจหรือคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของช่องจารย์ต้องเป็นใบด้วยนะครับฝากติดตามคลิปต่อไปด้วยนะครับขอบคุณครับ